กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ deck เริ่มต้นประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถือว่าเป็น deck ที่โกงมากๆ และก็จัดง่ายมากครับ เรียกว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากเล่นเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับผมก็เริ่มสตาร์ทที่ deck นี้แหละครับ น่าจะเป็น deck ที่ดีที่สุดและก็โกงที่สุดแล้วครับ หลักๆนะครับนั่นก็คือ deck Neos Yubel นะครับนะซึ่ง deck นี้ครับผมเราจะเล่นคู่กับ skill Eternal Board นะครับซึ่ง skill เนี้ยได้มาง่ายมากครับผม ขอแค่เราเล่นตัวจูไดนะครับผมหรือยูเบลนะครับผมใครคนหนึ่งครับผมนะ จากนั้นอัญเชิญ Neos เข้ามาในสนามให้ได้ แค่นี้ก็จะได้ skill นี้มาแล้วนะครับ โดย skill นี้ให้ผลเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับผมนะ skill นี้ง่ายๆครับผมนะก็คือตราบใดที่ยังอยู่ในช่วงของการ duel นี้นะครับนะเราสามารถอัญเชิญนะครับผมเนออสยูเบลนะครับผมนะหรือ Elemental Hero ครับผมนะได้เลยนะครับผมโดยไม่ต้องทำการบูชายัญนะครับผมถูกต้องครับคุณสามารถอัญเชิญเนออสกับยูเบลแบบฟรีๆโดยไม่ต้องทำการบูชายัญเลยครับ และเมื่อเราอัญเชิญเสร็จปุ๊บนะครับผมเราจะได้เอฟเฟกต์ตามมานะครับผมก็คือเมื่อเรามีการอัญเชิญปกติเนออสหรือมีการหงายหน้านะครับผมนะ Elemental Hero เนออสหรือยูเบลครับผมเราจะได้เอฟเฟกต์ก็คือ เราสามารถเอายูเบลครับผมนะที่อยู่ในสนามนะครับผมนะเอาลงสุสานและก็ทำการอัญเชิญยูเบลร่างพัฒนานะครับผมนะจากนอก deck เข้ามาได้เลยครับพูดง่ายก็คือยูเบลของเราสามารถเปลี่ยนร่างนะครับผมนะเข้าสู่ร่าง Ultimate Nightmare แบบง่ายๆเลยนะอ่า หรือจะเป็นในส่วนของการเอาการ์ดครับผมนะในส่วนของ Elemental Hero Neos นะครับผมนะจากใน deck หรือ Super Fusion จากใน deck ครับผมเข้ามาบนมือหรือจะเสก Miracle Fusion ครับผมจากนอก deck ขึ้นมือก็ได้นะครับนะเรียกว่า skill นี้คือชงมาให้แบบขี้โกงโคตรๆเลยนะครับนะ skill นี้สามารถใช้ turn ละกี่ครั้งก็ได้ครับผมนะตราบใดที่เราจะทำในส่วนของเงื่อนไขนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของความขี้โกงของบามาครับผมก็คือในส่วนของร่างฟิวชั่นของยูเบลกับเนออสนะครับโดยการ์ดใบนี้ครับผมต้องอัญเชิญด้วยการฟิวชั่นทุกครั้งครับผมเมื่อก่อนทำการต่อสู้นะครับผมนะการ์ดใบนี้นะครับผมต่อสู้กับ monster ตัวไหนครับครึ่งหนึ่งของพลังโจมตี monster ตัวนั้นจะเอาไปหัก life point ของผู้เล่นทันทีนะครับถ้าการ์ดใบนี้ครับผมนะถูกทำลายจากการต่อสู้หรือออกจากสนามด้วยผลของเอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามนะครับเราสามารถอัญเชิญนะครับผมเนออสไวท์แมนครับผมนะจากในมือหรือจากใน deck ครับผมโดยไม่ส่งเงื่อนไขการอัญเชิญได้เลยนะครับพูดง่ายคือถ้าเกิดการ์ดใบนี้ออกนอกสนามด้วยผลของเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามนะเรียกว่า อัญเชิญนะครับผมนะเนออสไวท์แมนครับผมได้มาเลย ความสามารถของเนออสไวท์แมนครับผมนะก็คือง่ายๆนะครับคือการ์ดใบนี้ครับผมนะจะไม่ถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดนะครับผมนะและเมื่อจบทำการต่อสู้ damage step ครับผมนะฝ่ายตรงข้ามจะรับความเสียหายเต็มๆนะครับผมของพลังโจมตีของ monster ที่มาต่อสู้กับการ์ดใบนี้นะครับและเราจะได้ life point เพิ่มขึ้นนะครับผมเท่ากับพลังป้องกันของ monster ที่มาต่อสู้กับการ์ดใบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงโคตรๆเลยหลักๆ เพราะว่ามันยิง life point โดยตรงครับ และเราค่อนข้างจะเสีย life point หนักกับการ์ดใบนี้พอสมควรเลย คือไม่ว่าจะเป็นใบไหนก็ตาม ก็ถือว่าเจ็บหนักทั้งคู่นะครับนะ อ่ะนะครับนะ ส่วนยูเบลก็อย่างที่เห็นครับผม เราก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นเข้าสู่ Ultimate Nightmare ได้เลยฝ่ายตรงข้ามก็รับมือยากละ ส่วน สองใบนี้ครับผมนะก็เอาเป็นใบแก้ขัดนะครับผมหรือใบแก้ทางเลย อย่างเช่นดีดีคอนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของตัวอ่า Effect Village นะครับผมนะเอาไว้เคาน์เตอร์นะครับนะและก็แน่นอนครับผมไซโคเอาไว้เคลียร์แผงหลังนะครับนะและก็ Super Fusion ครับ Super Fusion นะครับผมนะให้เราทำการทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบจากนั้นอัญเชิญอ่า fusion monster ครับผมจาก Extra Deck นะครับผมนะโดยใช้วัตถุดิบการ์ดในสนามนะครับอย่างที่บอกไปการ์ดในสนามเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดของฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดก็ได้นะครับนะโดยการ์ดใบนี้ครับผมนะจะไม่สามารถแทรก activate ได้เลยพูดง่ายคือ พอการ์ดใบนี้ทำงานเสร็จปุ๊บก็คือฝ่ายตรงข้ามก็คือจบนะครับผมเราทำงานจนจบเลยก็ว่าได้นะครับนะและก็เหมือนเดิมครับผมในส่วนของ Book of Moon ครับผมเอาไว้คว่ำการ์ดนะครับผมนะเพื่อแก้ทางฉุกเฉินแล้วก็เดี๋ยวมีในส่วนของ Neos Fusion ครับผมแน่นอนเอาไว้อัญเชิญในส่วนของตัวอ่าเนออสนะครับผมนะอ้อแล้วก็ Super Fusion นะครับผมนะถ้าจะใส่แล้วก็ก็อย่าลืมใส่ monster หลายๆธาตุนะครับนะเพื่อจะได้สามารถขโมย monster ฝั่งตรงข้ามได้ง่าย ผมก็ใส่ monster ไปทั้งหมด สี่ธาตุนะครับผมนะก็มี ห้าธาตุมากกว่าครับหลักๆก็มีธาตุแสงนะครับ ธาตุไฟนะครับผมนะ ธาตุดินนะครับผมแล้วก็ธาตุมืดนะครับผมเรียกว่าผมใส่ไปทั้งหมดเนี่ยคือสี่ธาตุเลยนะแล้วก็มีในส่วนของตัว ลิงก์สองครับผมลิงก์สองอันนี้ใส่มา งั้นๆนะครับผมก็คือบางครั้งเนี่ยเราไม่มีการ์ดเคลียร์แผงหลังนะครับผมและเราก็มีความกังวลกับแผงหลังพอสมควรก็สามารถใช้การ์ดใบนี้เข้ามาใส่เข้ามานะก็ถือว่าเป็นการแก้ทางฉุกเฉินกันละกันนะครับนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้หลักๆแต่ก็มีบางครั้งได้ใช้จริงเวลาเจอ deck สายป้องกันและการ์ดเคลียร์แผงหลังเราไม่ขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมในออสเบรฟนะครับผมนะเอาไว้ search ในส่วนของการ์ดต่างๆนะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า deck การ์ดสตาร์ทยังไม่บ้าพอครับผมก็ใส่ Keeper Dragon นะครับลงมานะครับผมนะอัญเชิญตัวมาธรรมดาหรือไปพิเศษครับสามารถทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบเพื่อเอาการ์ดฟิวชั่นนะครับผมนะก็คือ search ในส่วนของเนออสฟิวชั่นขึ้นมือนะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมนะเราสามารถครับผมนะเปิด Extra Deck ครับผมหนึ่งใบนะครับผมนะจากนั้นนะครับผมนะดึงการ์ด monster ในสุสานครับผมอัญเชิญเข้ามาได้ในสนามพิเศษเลยในสภาพตั้งป้องกันคว่ำนะครับนะโดยเราก็จะทิ้งในส่วนของตัวเรียกเนออสขึ้นมานะครับผมนะ อ่าพูดง่ายคือลงมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะดึงเนออสครับผมจากสุสานเข้ามาในสนามได้เลยอือฮึและก็แน่นอนครับผมว่าเราก็สามารถเป็นตัว key card ในการเปิดในส่วนของ Super Fusion ได้นะครับพูดง่ายคือ deck เนี้ยมีการ์ดเปิดมีใบได้นะครับผมมียูเบลนะครับผมสามใบเนออสสามใบนะครับผมแล้วก็ฟิวชั่นนะครับผมสามใบแล้วก็ Keeper Dragon นะครับผมนะอีกหนึ่งใบเบสเซ็ตก็มีการ์ดเปิดทั้งหมดสิบใบคิดว่าเริ่มต้นก็ไม่น่าจะมือเน่าได้ง่ายๆนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวดูรูปแบบการเล่นก่อนแล้วกันและเดี๋ยวจบปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยมาดูในส่วนของ อ่าการ์ดหาจากไหนได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็น deck ที่จัดง่ายมากๆนะ
君が望むならすぐ。
見るがいい。
本気のデュエルをしよう。愛も情けも。
では見せ。デュエル。
デュエル。
อ่าโอเคครับ
私もまディーディー魔導賢者ケプラー。ディーディー魔導賢者ケプラー
อ่าใช้เอฟเฟกต์ครับผมเราปา
お返しだよ。
モンスター効果
หัวเลยนะครับผมเอฟเฟกต์วิลเลจครับปิดเอฟเฟกต์นะครับผมไม่ให้เอฟเฟกต์เขาทำงาน
モンスター効果発動だよ。
อืม
ならば私も我が魂を揺らす大いなる力を
X
この身に宿る全ての王をもディーディーディーシーオーエルアーマゲドン。
อ่า Pendulum ครับ คิงอาร์มาเกดดอนนะครับ
ターンエンド。まずは万全な体勢を作るがいい。
見せてあげるよ。
すぐに私が崩してみせる。
本ドロー。
อ่าเข้า turn ปุ๊บครับผมนะผมก็ Super Fusion กันเลยครับ
手札から魔法発 動だよ。見せてあげるよ。
ก็มาเลยนะครับ
モンスターを特殊召喚。カードを伏せるよ。
จากนั้นก็หมอบการ์ดครับผมสามใบนะครับนะ
カードを伏せ。カードを伏せ。バトルだよ。君が悪いんだよ。
ยิงต่อยเลยครับ
モンスターで攻撃だよ。
เนออสครับผมนะก็สามารถที่จะรีมูฟนะผมกันตายได้หนึ่งครั้ง
モンスター効果発動だよ。
เพราะว่า turn นี้เราไม่สามารถอัญเชิญในส่วน
ターンエンド。
私のターン、
ของเนออสได้นะเพราะว่า
ドロー。
อ่าห้ามอัญเชิญ
この瞬間、
monster แบบพิเศษได้เลยหลักๆแล้วก็ยิงทิ้งเลยครับ
リバースカードだよ。
ペンデュラムスケールをセッティング。ディーディーオルトロスのペンデュラム効果発動。ペンデュラムスケールをセッティング。モンスターをペンデュラム召喚。
อัญเชิญเพนดูลัมนะครับ
ディーディードッグ、現れいでよ。ディーディーディー、海地王
อืม
アビス・ラグナロク。
อาบิดแร็กนาล็อกนะครับ
ディーディーディー、海地王
แฟกนะครับผม
アビス・ラグナロクのモンスター
そうはいかないよ。
ดึงออกนะครับ
効果発動。
モンスター効果
แล้วก็
発動だよ。
เอฟเฟกต์ทำงานครับลงสุสานได้ผลเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามลงมาเพิ่มได้อีกตัวนะครับ
さあ行くよ、ネオス。ネオス・ワイズマン。
ターンエンド。まずは万全な体制を作るがいい。
見せてあげるよ。本ドロー。
ก็เข้า turn ครับ
すぐに。
ネオス・ワイズマンの攻撃。
ต่อยเลยสั้นๆนะครับนะ
アルティメット・ノバ。
เอฟเฟกต์ทำงานนะครับนะฝ่ายตรงข้ามก็
ネオス・ワイズマンの効果を発動。
เสียพลังโจมตีครับเสีย life เท่ากับพลังโจมตีของ monster นะครับก็รับไป สองพันสองร้อย ครับก็ตายนั่นท่านเลยครับ
私は一体どこで見誤ったのだ。
友情
โดน สามพัน ต่อยไม่พอยังโดนรับ
くだ。
life เต็มๆนะครับผมนะโคตรเจ็บเลยขอบอก
これで俺のデッキ。
君が望むならデュエルしようよ。
いいだろう。デュエル
デュエル。
行くぞ。俺の現れろ。モンスターをモンスター効果発動。ペンデュラムスケールをセッティング。ペンデュラムスケールをセペンデュラム効果発動。
อืมฮึ
条件は整った。ペンデュラム効果発動。
อ่า search ขึ้นไปครับผม เอฟเฟกต์ของ Rising นะครับ
ペンデュラム召喚。俺はモン来い。モンスターを来い。モンスターを俺はこれで。
見せてあげるよ。
อ่าลง monster สี่ตัวแล้วจบ turn ครับ
本当の愛を。僕のターン、ドロ。
ก็ turn นะครับผม
<laughs>
สตาร์ทก็ยูเบลครับ ลงยูเบลไปครับผมใช้เอฟเฟกต์ครับเปลี่ยนร่างนะครับผมนะเข้าสู่ร่างขั้นสอง
君が望むなら、すぐに使ってあげるよ。
จากนอก deck เสกมาดื้อๆครับจากการก็ต่อในส่วนของเอฟเฟกต์ครับผมในส่วนของร่างขั้นสามเลย
ユベル、出す。見せてあげるよ。
เป็น Ultimate Nightmare ครับ
手札から速攻魔法発動だよ。
แล้วก็ยิงทิ้งครับยิงในส่วนของสเกลทิ้งนะเพื่อจะได้อัญเชิญเพนดูลัมได้ยากๆหน่อย
ユベル、ラスアクシェリヒリッターがこの次元から消えた。
อืม
僕の愛。
จากนั้นก็เมื่อมีการลงอัญเชิญเนออสหรือยูเบลครับผมก็เสกนะครับผมนะ
手札から魔法発動だよ。
หรือดึงการ์ดฟิวชั่นอา Super Fusion ครับผมนะเข้ามาได้เลย
見せてあげるよ。
อ่า
モンスターを特殊手札から魔法発動だよ。
ต่อเลยนะครับ อ๋อเมื่อกี้ดึงไอ้นี่มิราเคิลมา
見せてあげるよ。
อ่าแล้วก็ต่อครับ
カードをセット。
หมอบการ์ดนะครับนะตีครับ
ダスエクストレダスエクストレームトランドラッケの効果を
เอฟเฟกต์ทำงานนะครับผม
俺は
発動。モンスター効果
ตีต่อนะครับ
発動だよ。
俺の。
僕の愛。
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะเรียกว่าตายอย่างง่ายเลย
見せてあげ。デュエルし、
モンドデュエル。
デュエル。
ก็เป็น deck King of Game สั้นๆเลยนะครับผมในส่วนของ deck ยูเบลเริ่มต้นแล้วก็สามารถไป
さあ、行 くよ。僕のターン、おいで。エレメンタルヒーロー、ネオ、君が望むなら。
King of Game ได้เลย อ่าลงเนออสไปครับผม search Super Fusion จาก deck ขึ้นมือนะครับ
手札から魔法を見せてあげるよ。モンスターを特殊カードをセット、カードを伏せるよ。
แล้วก็ Deck of Fusion นะครับ หมอบการ์ดนะครับผมนะหมอบการ์ดอีกใบนึงครับจบ turn นะครับ
行くぞ。
ターンエンド。
ドロー。ランプなきまでに。
俺が発動するのはこのカード。
ฟิวชั่นครับไอ้ชุบชีวิตนะครับ
死者蘇生だ。いでよ、白き霊竜の効果発動。
終わりだ。おいで。モンスターを融合召喚。
おい、
อ่าฝ่ายตรงข้ามลงบูอายมาซ้ำอีกรอบครับ
バトルやれ、ブルーアイズ。
ตีเข้ามานะครับ ดีขึ้นมือครับ
お返しだよ。
奥義のバーストストレ。
リバースカードだよ。僕の愛。
ยอมแพ้ครับเพราะว่าจบแล้วสั้นๆนะครับ อ่ะจบรอบนี้แล้วก็ไปดูในส่วนของแนวทางการจัดเด็คนะครับเอ้ยคือแนวทางการหาการ์ดนะหาจากไหนได้บ้าง
見せてあげるよ。本当の僕を。本気のデュエ
デュエリスト。デュエル。
デュエル。見せてあげ、ごらん。モンスター、モンスター効果
อ่าคิปเปอร์ไดกอนครับผมทิ้งเนออสไป
発動だよ。
search ฟิวชั่นนะครับผมจากนั้นดึงเอฟเฟกต์ครับดึงเนออสนะครับผมนะจากสุสานเข้ามาในสนามนะครับจากนั้นก็ต่อฟิวชั่นนะครับ
モンスター効果発動だよ。手札から魔法発動だよ。見せてあげるよ。モンスターを特殊カードを伏せるよ。
บอกการ์ดครับผมเป็น Book of Moon นะครับ
私のター ン です。ターンエンド。
ドロー。ブラザーズマインド。
เป็นคอสเตล่านะครับหนึ่งใน deck ที่ได้รับความนิยมอีก
私は
deck หนึ่ง
モンスターを召喚。私はモンスターをモンスター効果発動。モンスター効果。私はモンスターモンスター効果発動。
อ่าฮะ คอสเตล่าจะเป็น deck ดีดขึ้นมือเยอะมากนะครับผมนะแล้วก็มีการ์ดที่สามารถอัญเชิญแบบง่ายๆเยอะมาก
永続魔法。モンスターをエクシーズ召喚。
โดยเป้าหมายของการ์ดใบนี้ครับผมก็คือสามารถที่จะ
永続魔法発動。
がっかりだよ。
ดีดการ์ดครับผมนะ
リバースカードオープン。
อ่าขึ้นมือครับผมของใครก็ได้นะครับนะ
速攻魔法発動だよ。
ในสนามนะครับนะ
手札から速攻魔法
อ่า
発動。
ปิดครับผมฟอร์เดนไรครับไม่รับผลของเวทมนต์นะครับ
カードを捨てます。カードを捨てます。バトルフェイズ。よし、
ฝ่ายนะครับตีเข้ามานะครับ
モンスター効果発動。
お返しだよ。
แล้วก็
モンスター効果
ฝ่ายนะครับตีเข้ามาก็รับไปแปดร้อยห้าสิบครึ่งหนึ่งนะครับผม
発動だよ。
นะและก็โดนเอฟเฟกต์ดูดขึ้นมือนะครับนะ
がっかりだよ。モンスター効果発動だよ。
แน่นอนว่าออกจากสนามด้วยผลเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามก็สามารถอัญเชิญไวส์แมนเข้ามาได้ครับ
さあ、行くよ、ネオス。ね。
さあ、攻撃するわ。ターンエンド。さあ、
さあ、行くよ。
あなたのターンです。
อ่าเข้า turn นะครับผมจั่วการ์ดนะครับหงายนะครับผมเนออสครับผมเมื่อมีการหงายหน้าหรืออัญเชิญปกติก็สามารถดึงได้เลยอ่าผมก็ดึงในส่วนของซูเปอร์ฟิวชั่นขึ้นมือนะครับ
ドロー、おいで。見せてあげるよ。本当の僕を。
แล้วก็จับฟิวชั่นเลยครับ
見せてあげるよ。モンスターを融合召喚。
待って、リバースカード。
อ่าลงยูเบลครับ
み、
จากนั้นก็
見せてあげるよ。
พัฒนาเข้าสู่ร่าง Ultimate Nightmare เลย
本当の僕を。ユベル。僕のデュベルだ。僕の愛。
อ่ะแล้วก็เสกขึ้นมือครับในส่วนของ
手札から
<laughs>
魔法発動だよ。
มิราเคิลไอ้ Miracle Contact นะครับ
おいで。
เรียกอีกทีครับ
モンスターを特殊召喚。バトルだよ。ダスエクストレームダスエクストレームトランクリドラッグの効果を発動。モンスターでダイレクトアタック。
อ่ะโอเคนะครับนะ ก็อย่างที่เห็นว่า monster เต็มสนามไวมากและแต่ละตัวแต่ละตัวก็เป็นบอลโหดๆทั้งนั้นนะครับนะเรียกว่าเจอปุ๊บก็
友情くだらない。この世は痛みをと。
ถึงขนาดคลื่นไส้กันได้เลยเพราะว่า คุณแรงกดดันเยอะมากครับ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าการ์ดหาจากไหนได้บ้างนะครับนะ โอเคครับอย่างแรกเลยครับผมในส่วนของไวท์แมนครับผมไวท์แมนเนี่ยเราไปตีครับผมนะในส่วนของจูไดก็โอกาสออกครับผมนะมันจะเป็นร่างจูไดยูเบลนะครับผมนะจูไดมีนะครับผมนะร่างปกตินะครับผมแล้วก็ร่างจูไดยูเบลด้วยนะครับส่วนการ์ดของยูเบลครับผมก็ไปเอาจากยูเบลได้เลยนะครับ นะ แล้วก็ถัดมาครับผมนะในส่วนของอ่าเอฟเฟกต์วิลเลจครับผมอันนี้ต้องเปิดกล่องเอานะครับนะ เปิดในส่วนของ deck Blue Eye นะครับนะแล้วก็ในส่วนของ ดี ดี Call ครับผมอันนี้ก็อยู่ในส่วนของ Shining Hope นะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของ Selection Pack ครับอ่า ในส่วนถัดมาครับผม Keeper Dragon ครับผมอันนี้มาจาก Starter นะครับผมนะ Master of Chaos นะครับนะ ส่วนตัวของ Neon ครับผมอันนี้แจกเยอะมากครับผมนะไปหาจากตัวจูไดเอาหลักๆเลยนะครับ Super Fusion ครับผมนะอันเนี้ยเป็นการที่เราต้องทำการซื้อจากช็อปเอานะครับผมนะซึ่งก็สามารถใช้เพชรนะครับผมนะไม่แน่ใจว่าใช้เพชรหรือใช้เงินนะครับตรงส่วนนี้ถ้าใช้เงินก็อาจจะต้องมีเจียนเจียดกันนิดนึงนะครับนะอ่าแต่ถ้าเกิดใช้เพชรก็จัดไปเลยครับนะส่วนไซโคครับการยิงแผงหลังนะครับนะก็สามารถที่จะเปิดหาได้นะครับผมนะหรือจะเปิดในส่วนของร้านค้าก็ได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดไม่มีไซโคก็สามารถใส่อย่างอื่นแทนได้ครับผมนะก็ขอแค่เป็นการ์ดเคลียร์แผงหลังก็ถือว่าใช้ได้นะครับ Book of Moon ครับผมนะอันนี้ก็เป็นการ์ดจับคว่ำนะครับผมนะความจริงไม่ต้องใส่ Book of Moon ก็ได้ใส่อย่างอื่นก็ได้ครับผมที่เรามั่นใจว่าเป็นการ์ดที่ขี้โกงขี้โกงที่สุดที่เราคิดว่าใช่นะครับนะส่วนถัดมาครับผม Neos Fusion นะครับผมก็อยู่ในส่วนของ Starter Neos Fusion นะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายก็คืออุปกรณ์ดีตัวนะครับนะก็อยู่ในส่วนของชุดนะครับนี้ไป ส่วนการ์ด key นะครับผมในส่วนของตัว Neos นะครับผมนะล่างนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของ Dip นะครับผม Emotion นะครับนะ Emotion Dip Emotion นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวอื่นๆนะครับผมนะในส่วนของ Neos พวกนี้ครับผมนะก็ต้องดูเอานะครับผมนะชุดขอ Shining ครับผมก็สีธาตุแสงอยู่ชุดอ่า Shining นะครับ ธาตุไฟนะครับผมนะก็สามารถเปิดหาในส่วนของ Burning Nova นะครับผมนะหรือจะมี Starter นะครับผมก็ได้เช่นเดียวกันนะ Starter ก็ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดได้เยอะอยู่ นะไกอาครับนะครับผมนะก็อยู่ในชุดของไกอาครับ ธาตุมืดนะครับนะก็อยู่ในส่วนของ starter เช่นเดียวกันนะครับนะ starter ก็มีให้นะหลักๆอ่ะอันนี้ลิงก์สองอันนี้ แล้วแต่นะครับผมนะจะข้ามหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะรวมๆกันไป ก็รวมๆสรุปได้แล้วก็ถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างจะจัดไม่ยากเกินไปนะครับผมนะแต่ว่า ยู อาร์ เยอะไหมโอเค ยู อาร์ เยอะนะแต่ว่าการ์ดส่วนใหญ่เราสามารถใส่แทนกันได้ไซโคนะครับผมการ์ดเคแผงหลังก็มีการ์ดเคแผงหลังอย่างอื่นแทนเยอะแยะนะครับผมนะหรือในส่วนของการ์ดเวทมนต์ดีๆครับผมก็สามารถหาใส่แทนได้ในออฟฟิวชั่นนะครับผมนะก็สามารถใส่คีเปอร์ดากอนเพิ่มได้ครับผมเพื่อหาเพิ่มนะหรือจะเปิดหาเป็น starter ในออสเพิ่มก็ไม่เสียหายนะครับ อ่าโอเคนะ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็ขอขอบคุณที่รับฟังกันจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ